สวัสดีครับ แอดช้างนะครับ Car GURU Thailand by เช็คราคานะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Kia กรุงเทพสาขาพระราม 2 นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ความแตกต่างระหว่าง All New Carnival รุ่น EX และรุ่น SXL นะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวโชว์รูมแล้วครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับคุณ
โปรกอล์ฟนะครับผมที่ปรึกษาการขายรถ Kia สาขาพระราม 2นะครับ
วันนี้ก็อยากให้โปรกอล์ฟนะครับช่วยแนะนำความแตกต่างระหว่าง Kia Carnival 2 รุ่นนี้นะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับทางนี้เลยนะครับผม
โปรกอล์ฟครับที่เห็นนี่คือรุ่นอะไรครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปของเรานะครับเป็นรุ่น SXL สังเกตนะครับผมข้างหน้าเนี่ยครับไฟพวกนี้เป็น LED สีขาวนะครับ
ครับ มันเป็น LED ก็จริงแต่ว่าตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์เพราะอย่างรุ่น EX อาจจะเป็นเหมือน multi reflector ธรรมดา
ใช่ครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้า Tiger Nose เอกลักษณ์เฉพาะของ Kia นะครับต่อมานะครับล้อนะครับจะเป็น Max 18 นะครับกระจก two-tone นะครับ2สีเป็นกระจกหูช้างบานใหญ่นะครับวิสัยทัศน์ดีครับผม
ซึ่งดูโอ้พรีเมียมมากแล้วก็กระจกบานข้างๆก็จะเป็นแบบไล่สีถูกไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นกระจก two-tone 2สีนะครับสีจะความเข้มต่างกันต่อมานะครับข้างบนนะครับสังเกตจะมี rack หลังคานะครับจะมีเฉพาะรุ่น SXL รุ่นท็อปนะครับแล้วก็จะมีสลูปด้วยนะครับเป็น2ตอนหน้าหลังต่อมานะครับข้างๆจะเป็นประตูสไลด์นะครับ2บานซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับข้างหลังครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับประตูทุกบานจะมีเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับเพื่อความปลอดภัย
ระบบไฟฟ้าทั้งคันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือรุ่น
แน่นอนครับ
SXL นะครับภายนอกแต่เดี๋ยวไปดูภายในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูภายในว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ได้ครับถ้าเป็นของรุ่น SXL นะครับจะมีจอคู่มาให้อีก2จอนะครับในจอเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันในตัวจะมี Netflix Internet Browser หรือเป็น YouTube YouTube Kids นะครับแอปพลิเคชัน Support เด็กก็จะเป็นในเรื่องของพวก Baby Shark เป็นวิดีโอหรือเป็นเกมนะครับระบบเกียร์นะครับตัวท็อปเราจะเป็นเกียร์แบบใช้การหมุนเพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับในเรื่องของระบบไฟครับจะมีไฟข้างประตูนะครับคนขับหรือว่าแถว2ประตูสไลด์จะมีไฟเวลาเปิดประตูด้วยนะครับลำโพงนะครับเป็นลำโพงของ Bose 12 จุดรอบคันนะครับอีกนิดนึงครับจะเป็นในเรื่องของเบาะอุ่นเบาะเย็นคู่หน้านะครับที่จะมีเฉพาะรุ่น SXL หรือรุ่นท็อปของเรานะครับในเรื่องของการแจ้งเตือนความปลอดภัยนะครับกรณีการลืมผู้โดยสารบนรถนะครับล็อกรถไปแล้วมีการเคลื่อนไหวอยู่บนรถรถจะทำการบีบแตรเตือนเราถึง6ครั้งเพื่อแจ้งเตือนว่าเราลืมผู้โดยสารเป็นเด็กเล็กหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่บนรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของประตูเป็นเรื่องของ safety นะครับก็คือเวลาเปิดประตูหรือเวลาปิดประตูเนี่ยมี มอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถยนต์พวกนี้นะครับอยู่บริเวณข้างๆรถเราเนี่ยประตูจะทำการล็อกนะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับในส่วนของระบบ Smart Cruise Control นะครับออกตัวหรือเบรกตามคันหน้าได้เลยนะครับมีระบบ FCA ครับ
ระบบ FCA ก็คือเตือนการชนด้านหน้า
ใช่ครับแล้วก็จะมาในส่วนของเรื่อง Lane Keeping ครับการแจ้งเตือนออกนอกเลนแล้วก็จะมีพวก Blind Spot ครับการแจ้งเตือนมุมอับสายตาที่กระจกข้างนะครับ
อ๋อและนี่ก็คือภายในของ SXL แต่เดี๋ยวจะไปดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่า อีกรุ่นหนึ่งผมว่ารุ่นนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขสบายพื้นฐานค่อนข้างดีทีเดียว นั่นก็คือรุ่น EX ถูกไหมครับคุณก๊อฟ
ถูกต้องแล้วครับผม
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมมาดูรุ่น EX กันดีกว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับผม ต้องใช้คำว่าแทบจะไม่แตกต่างจากรุ่น SXL รุ่นท็อปเลยละกันนะครับเป็นรุ่นที่คุ้มค่านะครับสมรรถภาพตัวรถช่วงล่างหรือเรื่อง body นะครับให้มาเหมือนกันเลยสังเกตความแตกต่างภายนอกแค่รุ่นนี้ไม่มีจากหลังคาเองนะครับ
แค่ไม่มี rack กับสลูป
ออปชันเพิ่มเติมอย่างการสตาร์ทรถทางไกลในเรื่องของการเปิดประตูอัตโนมัติหรือเปิดประตูฝาท้ายเองพวกนี้มีมาให้เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อ โชว์เลยครับโชว์เลยครับ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเป็นสตาร์ทรถก่อนละกันนะครับกดโฮนะครับ รถจะทำการเปิดแอร์ให้อัตโนมัติเลยนะครับถ้าไม่มีคนไปยุ่งอะไรกับรถภายใน10 นาทีเดี๋ยวรถจะดับเองนะครับขับ
แล้วมันดับได้ไหม
ดับได้เลยครับกดโฮค้างนะครับเป็นการดับรถนะครับ ในเรื่องของการเปิดประตูเองนะครับประตูข้างหรือประตูท้ายนะครับเป็นระบบ Smart Tailgate
เดี๋ยวเราไปดูภายในว่าใช้งานได้เพียงพอหรือยังดีกว่า
ได้ครับเชิญเลยครับ
ภายในเนี่ยเท่าที่ผมมองก่อนนะไม่รู้สึกแตกต่างมากนักยกเว้นจอหลังแล้วก็คันเกียร์ทีนี้ความสุขสบายพื้นฐานนะมันมีอะไรบ้าง
ใช่ เริ่มจากตัวเบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8 step นะครับส่วนคนนั่งข้างๆ6 step นะครับปกติแล้วต้องปรับเบาะเนี่ยอยู่บริเวณทางซ้ายข้างใต้ลึกๆต้องปรับคนเดียวเท่านั้นอันนี้นะครับดีไซน์มาให้แล้วนะครับว่าเผื่อเขาเป็นผู้สูงอายุปรับเบาะเองไม่เป็นหรือเขาหลับนะครับเราสามารถปรับเบาะไฟฟ้าให้เขาได้จอข้างหน้าครับ12
อ่าฮะ ครับ
นิ้วนะครับ support ในเรื่องของตัวกล้องรอบคันด้วยนะครับเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์อย่าง Apple CarPlay หรือทาง Android Auto ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับเราเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งทางซ้ายนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวพวงมาลัยเองนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่อนข้างเบานะครับขับไม่ยากไม่หนักนะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์แยกทั้งหมด3โซนนะครับแต่ว่ามี 2ตู้นะครับปรับแยกอุณหภูมิหน้าหลังได้นะระบบเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์คันโยกนะครับที่เราใช้กันปกติอยู่แล้วครับ
สามโซน นะ อ่า
แล้วก็มีโหมดการขับขี่เพิ่มเข้ามาให้ถึง 4 โหมดนะครับ
อืม อ
มีโหมด normal นะครับ
ืม
โหมดปกตินะครับ โหมด eco ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็โหมด sport เอาไว้ทำความเร็ว แล้วก็โหมด smart ครับ เป็นโหมดอัจฉริยะ เขาจะจดจำพฤติกรรมการขับของเรา
มันก็จะปรับให้เราหมด
ถูกต้องเลยครับต่อมาครับเป็นเรื่องความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อโอ้นี่
ตัวนี้นะครับเรามีในส่วนของ Airbag 7.10 ลูก มีเท่ากับรุ่น Top SXL เลยนะครับ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ครับเราก็มีทั้งหมด 8 จุดนะครับ หน้าหลังอย่างละ 4 จุดนะครับ เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ จุดชาร์จแบตนะครับของเรามีทั้งหมด 7 จุดนะครับคอนโซลข้างหน้าครับมี
อืม
3 จุดนะครับแถว2นะครับที่เบาะคู่หน้าเนี่ยครับ2จุดนะครับแล้วก็แถว3เนี่ย2จุดนะครับทั้งหมด
อืม
7 จุดใช้งานได้รอบคันไม่ต้องแย่งกันใช้งานนะครับกระจกประตูบานสไลด์จะมีม่านบังแดดด้วยนะครับกันร้อนนะครับสามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้นะครับเบาะเราเนี่ยมีทั้งหมด
อืม มีม่าน
11 ที่นั่งนะครับเบาะตรงกลางเนี่ยเราสามารถพับลงมาตรงกลาง
ครับ
วางเป็นแก้วน้ำได้ 2 แก้ว
อ๋อ
จะมีพื้นที่คอนโซลเล็กๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถพับเขาเก็บข้างได้เพื่อผ่านตรงกลางได้เหมือนกันนะครับ
อืม เดี๋ยวให้คุณก๊อฟพามาดูว่าไอ้เบาะหลังเนี่ยมันพับยังไงแล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีวิธีเปิดประตูท้ายแบบพิเศษมาก
เป็นระบบ Smart Toll Gate นะครับผมสาธิตดูเลยนะครับพกกุญแจอยู่กับตัวนะครับเดินบริเวณท้ายรถนะครับรถก็จะสัญญาณเตือนนะครับแจ้งเตือนประมาณ
อ๋อ
4 ครั้งนะครับแล้วทำการเปิดเองนะครับ ไม่ต้องใช้มือไปกดหรือใช้เท้าไปเตะสามารถเปิดอัจฉริยะได้เลยนะครับมีเสียงแจ้งเตือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้อยู่คือจับสัญญาณจากรีโมทเราอยู่ถ้าเขาไม่เจอรีโมทเรารถจะทำการปิดเองอัตโนมัติด้วยนะครับเอาแค่รีโมทออกก็พอแล้วครับเขาไม่เจอสัญญาณผ่านรีโมทเขาก็ปิดแล้วครับ
อืม อ๋อ อืมอ๋อนี่ไง
แบบนี้แล้วครับ
แล้วสมมุติว่าเรามาเก็บของให้เพื่อนเงี้ยแล้วเพื่อนเดินไปแล้วเงี้ยทำไงอ่ะ
ตรงนี้ครับเราสามารถสั่งปิดปุ่มการปิดอัตโนมัติได้นะครับจากบริเวณข้างๆนะครับกด1ครั้งนะครับเสียงหายไปแล้ว
อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือเหมือนเปิดแล้วค้างไปเลย
ถูกต้องครับถ้ามันสูงเกินไปอะไรอย่างนี้ครับที่บ้านมีเด็กเล็กผู้ใหญ่นะครับเราสามารถ
อืม
memory ตำแหน่งได้โดยการยกลงมานะครับแล้วเรากดค้างนะครับรถจะส่งสัญญาณเตือน2ครั้งนะครับ
อ๋อ อ๋อ
safe แล้วครับครั้งต่อมาก็จะเปิดแค่นี้
นี่คือ แค่นี้
เวลาปิดก็กด1ครั้งได้เลยครับประตูทุกบานมีเซ็นเซอร์กันหนีบถ้าจะหนีบครับก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับไม่เจ็บนะครับ
อืม อืม
ต่อมาดูในส่วนของเบาะแถว4ก่อนดีกว่าก็สามารถดึงเบาะขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับหรือถ้าไม่ได้ใช้นะครับดึงพับเก็บเรียบก็ค่อนข้างง่ายนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้เองครับ
สะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วย
รถครอบครัว Safety First นะครับ
ก็นี่ครับก็คือเป็นรุ่น EX ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นแหละแต่อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับเหมือนใส่มาให้เต็มแล้วอะคุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วอยากจะเพิ่มความหล่อความเข้มความดุดันมันจะมีอะไรมาตกแต่งเพิ่มได้บ้าง
อย่างคันนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Black Panther ตามชื่อเลยครับสีดำนะครับจะมี 5 ชิ้นนี้นะครับกันชนหน้ากันชนท้ายครับตัวปลายท่อคู่สีเงินแบบนี้นะครับบันไดด้วยอีก
อืม
1 ชุดนะครับเป็นสีดำแล้วก็มีคิ้วกันสาดสีดำแล้วก็มีประกันให้ด้วยนะครับ
มีประกันให้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
และนอกจากชุดแต่ง Black Panther นะครับทางเกียร์กรุงเทพพระราม 2 ก็ยังมีชุดแต่งสไตล์อื่นและโปรดีๆมาฝากเพิ่มเติมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ โอนะคะ เป็นตัวแทนของศูนย์บริการเกียร์กรุงเทพนะคะ ตัว Black Panther นะคะ ความพิเศษก็คือจะเป็นชุดแต่งที่เป็นสีดำเฉดเดียวกันกับรถเลย แท้มาจากโรงงานของเกาหลี นอกจากชุดแต่ง Black Panther นะคะ ชุดแต่งของเราชิ้นอื่นๆของ KA4 จะมีอีกมากกว่า 20 รายการ ทุกชิ้นนำเข้าจากเกาหลีทั้งหมด จะมีครบตามสเปคสีรถเลย และพิเศษก็คือไฟท้ายจะเหมือนกับรุ่นที่เป็น 7 ที่นั่งของเกาหลีเลยนำเข้ามาทั้งอันเลยไม่ได้ดัดแปลง ซึ่งรถที่นำเข้ามาขายที่ไทยเนี่ยจะไม่ได้ตัวนี้มา ราคาพิเศษจาก 40,000 บาท ตอนนี้เหลือ 28,000 บาทเท่านั้น นอกจากรุ่น KA4 แล้วของ Gen 3 ก่อน Minor Change หลัง Minor Change มีพร้อมจำหน่ายเหมือนกัน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ในการติดตั้งของทางศูนย์นะคะ ติดตั้งจากช่างผู้ชำนาญงาน เรียนรู้มาจากช่างจากเกาหลีโดยตรง ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่มีโรคระบาดนะคะ ก็จะส่งทีมงานเกาหลีมาที่ไทยเลย ขอเชิญชวนลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เข้ามารับชมชุดแต่งนำเข้าแท้จากเกาหลีที่ศูนย์บริการได้ทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ ทั้งพระราม 2 แล้วก็รังสิตเลยค่ะ มีชุดแต่งให้ชมมากมายในศูนย์นะคะ พร้อมราคาเป็นกันเองค่ะ เพราะว่าเรานำเข้าเองไม่ผ่านคนกลางนะคะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดซื้อไปมันยังไม่หล่อพอก็ซื้อชุดแต่งนี้แล้วก็มาติดตั้งที่นี่ได้เลยและนี่ครับก็คือเป็นความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนะครับ Kia Carnival SXL และรุ่น EX EX นี่ก็คุ้มมากราคา
ครับ
2 ล้านกว่าๆนิดๆเนี่ยออปชันต่างๆนี้เรียกได้ว่าแทบจะ perfect แล้วนะครับ
คุ้มค่าครับ
ครับอยากได้อะไรนอกเหนือจากมาตรฐานก็อาจจะโยนไปที่ SXL แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสนใจรถรุ่นนี้ก็มาดูที่
เกียร์พระราม 2ได้เลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เกียร์พระราม 2 มีศูนย์บริการทันสมัยมีครบวงจรเลยถูกไหมครับตอนนี้
ครบวงจรนะครับในเรื่องของ service นะครับบริการนะครับ maintenance เช็คระยะนะครับหรือว่าซ่อมปัญหาต่างๆของตัวรถนะครับเรามีบริการไปนำรถลูกค้ากลับมา service ที่ศูนย์จากที่บ้านเลยนะครับเผื่อลูกค้ากลัวเรื่องของโควิดถ้ารถเข้ามา service นะครับเรามีบริการอบฆ่าเชื้อให้ทุกคันนะครับหรือรถใหม่นะครับเวลาเราส่งมอบแล้วก็อบฆ่าเชื้อก่อนให้ส่งมอบทุกคันครับ
ผมได้ข่าวว่าเกียร์กรุงเทพส่งมอบเจนที่3เนี่ยกว่าพันคันแล้ว
พันกว่าคันเลยครับ
และรุ่นปัจจุบันเนี่ยครับ
เกิน100คันแล้วครับ
เกิน 100แล้วใช่ไหมตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะมั่นใจที่นี่แน่ๆว่า
มั่นใจได้เลย
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโปรกอล์ฟมากนะครับที่มาช่วยแนะนำรถทั้ง2รุ่นว่ามีความแตกต่างและฟังก์ชันเป็นอย่างไรบ้างต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับผมได้เลยครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสรุปนะครับหลังจากที่พาไปชมนะครับ All New Kia Carnival ทั้ง 2 รุ่นนะครับผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับว่าใครที่เน้นความคุ้มค่านะครับแนะนำเลยครับรุ่น EX นะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับส่วน SXL เนี่ยสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง Drive Wise ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยมาก ราคาเนี่ยเพิ่มอยู่ประมาณ 300,000 ตัว SXL นี่อยู่ที่ 2,459,000 บาท และ EX ราคา 2,144,000 บาทเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับยังรับประกันรถ 5 ปีนะครับหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับใครที่สนใจรถ Kia Carnival รุ่นใหม่นะครับสามารถมาดูได้ที่เกียร์กรุงเทพสาขาพระราม 2 แห่งนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีชุดแต่งนำเข้าจากเกาหลีแท้ๆที่นี่ที่เดียวนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างรุ่น SXL และ EX นะครับของ Kia Carnival ใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้ใน Car GURU Thailand by เช็คราคาครับ